สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นค่ะ ในคลิปนี้นะคะนุ่นก็มารีวิวนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ ตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเพิ่งปรับสภาพเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ เรามาดูกันว่าหลังที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำมาตั้งขายนะคะว่าสเปคตัวนี้นะคะบอดี้ทั้งภายนอกและภายในเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะซึ่งคันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะคะ ซึ่งในส่วนของราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบๆตัวรถก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปดูออปชันภายในตัวรถกันเนาะ มา ซึ่งในส่วนของด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้จะเป็น Vios ตัว All New Vios ตัวโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ กระจังด้านหน้าของเขานะคะนี่จากโครเมียมจะเปลี่ยนเป็นการออกแบบรูปตัว Y แบบนี้นะคะ มาพร้อมโลโก้แบรนด์หลักของเขานะคะ ก็คือ Toyota นั่นเองเนาะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น piano black แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดโคมไฟหน้านะคะ แบบ Multi Reflector นะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟนะคะ ซึ่งชุดโคมไฟอันนี้นะคะ เป็นของแท้ของ Toyota Vios แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ บอกเลยว่าอันนี้ไฟตัดหมอกมาพร้อมครบชุดเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ สีคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ มาต่อมานะคะ นุ่นก็จะพาไปดูในส่วนของล้อ ในส่วนของล้อของตัวรถคันนี้นะคะ ล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมแท้จากศูนย์โรงงานของ Toyota เลยนะคะ นี่นะของแท้เลยนะคะ ทั้งสี่วงนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ คุณลูกค้า คือจะบอกว่ายางดันลอปนะคะ คือ ถึกทนนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ ยางดันลอปนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่สามปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทั้งสี่วงเลยนะคะ ยางปีใหม่มากนะคะ เพราะว่ายางนะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เห็นไหมคะว่านี่กระจังกันชนด้านหน้าเห็นไหมคะ แนบชิดสนิทเลยนะคะ แปลว่าไม่ได้มีการถอดออกไปอย่างแน่นอนนะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับและพับเก็บแบบไฟฟ้านะคะ ตกแต่งไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะ สีฝาครอบฝาครอบของกระจกมองข้างก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะมีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ รถทุกคันพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญญาณการขโมยนะคะ ที่เป็นของแท้นะคะของ Toyota เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจกนะคะ ที่เป็นของ Toyota ของโรงงานเลยนะคะ นี่คือกระจกก็ได้เป็นกระจกเดิมๆตั้งแต่มาจากศูนย์เลยนะคะ มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าคมสันเหลี่ยมด้านข้างของลำตัวรถนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ รถไม่ได้มีรอยรูดขูดขีดมาอย่างแน่นอนนะคะ มาและในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะคะ นี่ไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีการตกแต่งไฟท้ายนะคะ ด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวอักษรที่ติดนะคะ ก็จะเป็นรุ่นของเขานะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ มีโลโก้แบรนด์หลักของเขาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นย่อยของเขาเป็นตัว E นะคะ ตัวรองท็อปนั่นเอง มาพร้อมนะคะ เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ให้ถึงสองจุดนะคะ ในส่วนของทะเบียนนะคะ ได้ทะเบียนอันนี้ไปเลยนะคะ ทะเบียนสวยนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถแคปหมายเลขทะเบียนตัวนี้นะคะ มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของนุ่นนะคะ ในไลน์ด้านล่าง หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันต่อนะคะ ซึ่งในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านนอกได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือจะอยู่ข้างเบาะนะคะ ขวามือของคนขับนั่นเองเนาะอ่ะมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ คือนุ่นจะบอกว่าห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญ Toyota Vios นะคะ เป็นรถที่หาที่จอดรถค่อนข้างง่ายนะคะ ขับได้ค่อนข้างคล่องตัวกันเลยทีเดียวนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ ส่วนแม่แรงนะคะ เราก็มีเตรียมไว้ให้นะคะ แต่ว่าจะอยู่ใต้เบาะนะคะ ฝั่งข้างคนขับนั่นเองเนาะ อ่ะและในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่มีรอยขยับเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ นี่เนาะเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ในส่วนของซีลยางด้านท้ายนะคะ สามารถใช้เล็บจิกลงนะคะ แปลว่าซีลยางด้านท้ายยังดีอยู่นะคะ นี่ยาวลงมาเลยนะคะ ก็จะเห็นรอยเม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะ ชุดโคมไฟก็ชุดโคมไฟเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ยางห้องเก็บสัมภาระนะคะ ไม่มีรอยฉีกขีดค่ะ ขาดแต่อย่างใดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปนุ่นพาไปดูในส่วนของ ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ ว่าออปชั่นภายในตัวรถคันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ มา มาดูกันที่แผงประตูด้านในกันก่อนนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ได้แผงประตูด้านในแบบเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยสี rose gold นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Vios ตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มือเปิดประตูนะคะ ได้เป็นแบบเมทัลลิกสีเทา เมทัลลิกสีดำแบบนี้เลยนะคะ คือจะบอกว่าค่อนข้างแข็งแรงและทนทานมากๆเลยนะคะ นี่เนาะ อ่านุ่นให้ดูชัดๆ อันนี้ก็จะได้เป็นที่ล็อกกระจกนะคะ แล้วก็เป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่นั่นเองนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้างเนาะ แอล อันนี้คือกระจกด้านซ้าย อันนี้ด้านขวา แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวปรับรัศมีทิศทางของกระจกนะคะ ให้ได้ระยะของผู้ขับขี่นั่นเองนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านแบบนี้เลยนะคะ ขับง่ายเนาะ แบบมันขนาดกระทัดรัดดีนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นพวงมาลัยแบบตัดแล้วนะคะ อารมณ์เหมือนรถสปอร์ตเลยเนาะ ตกแต่งด้วย piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองเนาะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ได้เครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นเครื่องเสียงวิทยุ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ ฟัง ซี ดี ได้นะคะ เสียบสาย ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟฉุกเฉินตรงกลางแบบนี้เนาะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ ก็จะได้แอร์แบบอนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นด้วยมือเนาะ ปรับความเย็นตามใจชอบเลย คันนี้ก็จะได้รถเป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆแบบนี้เลย มาในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานจากศูนย์ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะคะ จะบอกว่าเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเขาก็คือระบายความร้อนได้ดีนะคะ รูปทรงการออกแบบของเบาะนะคะ ค่อนข้างรับกับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ เพื่อแบบรับกับน้ำหนักของผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งภายในตัวรถนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ ซึ่งห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มเช่นเดียวกันนะคะ มีสายเบลต์ให้ถึงสามเส้นนะคะ นั่งด้านหลังสามคนนะคะ ได้แบบสบายๆเลยนะคะ นี่มีผ้ายางด้านล่างนะคะ ให้ถึงสี่ สี่จุดนะคะ แล้วก็มีพื้นที่วางเท้าค่อนข้างเยอะนะคะ พื้นที่เหนือศีรษะภายในนะคะ เห็นไหมคะ เพดานด้านในนี่ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ สะอาดมากนะคะ ภายในคือจะบอกว่ากว้างจริงๆนะคะ Vios คือไม่ผิดหวังนะคะ และที่สำคัญคือราคาจับต้องได้นะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ และในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ฝาขาวเนาะ เครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะคะ สามารถตรวจสอบได้จากหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังนะคะ ว่าตรงกันหรือไม่นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ได้เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าทุกจุดจะต้องมีรอยแต้มสีนะคะ แบตเตอรี่มีการเปลี่ยนตรวจเช็คให้ทุกระยะเลยนะคะ ในส่วนของเบ้าโช้คนะคะ ก็เป็นเบ้าโช้คเดิมๆเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เห็นไหมคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ยาวลงมาจนถึงคานด้านหน้าเลยนะคะ ไม่มีขยับอย่างแน่นอนนะคะ แปลว่ารถนะคะ ไม่ได้ชนมานะคะ คานทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดิมจริงๆนะคะคันนี้และที่สำคัญได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เก้าพัน บาทนะคะคันนี้เนาะนี่มีสติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ นี่น็อตไม่มีขยับนะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็อันนี้ได้ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มีตาปั๊มโตโยต้าอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานพวกนี้ก็อยู่ครบนะคะ แล้วก็สติกเกอร์สีเช่นเดียวกันนะคะ รถทุกคันที่นำมาขายนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะนุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ก็หากใครไม่สะดวกโทรมา สามารถกดติดต่อนุ่นที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ